ผมจะบอกเลยว่า เนี่ยเป็นนาทีที่ผมรอมานาน มันเป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอยมานานแล้ว นาทีนี้ นาทีที่บูมาจะลงขายนะครับ ผมรอมา สองสาม วันอะ ไม่เคยได้เลยนะฮะ ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัวละครหลักๆของผมตอนนี้ใช้เป็น ใช้เป็นโทกะแล้วก็ เรียวโกะนะครับ อันนี้คือตัวตัวละครหลักๆของผมนะ แล้วตอนนี้ในการสุ่มมันมีบูมาเข้ามา ถ้าผมได้บูมาเนี่ยคือจะจะดีมาก จะดีมากเลยนะ ก็ จัดไปเลยแล้วกัน อุ้ย มันจะได้เหรอวะ เฮ้ย ผมกลัวมันไม่ได้อ่ะ คือ คืออยากจะได้ตั้งแต่สุ่มครั้งแรกอ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบสุ่มครั้งแรกไม่ได้เนี่ยคือแบบแม่งจะแบบไม่โอเคมากเลยนะ เฮ้ย จัดไปครับ โอ้ อะไรกันเนี่ย ไม่เอาดี เฮ้ย ชิบหายแล้ว สองตัวผ่านไป สามตัวผ่านไป สี่ เออ ว้าว ท่านผู้ชม เฮ้ย มาแล้วครับ ต่อไปเอาออไม้ดีกว่า เอาออไม้ ออไม้ได้ไหมออไม้ ผมว่าถ้าได้ ถ้าได้ออไม้ก็ดีนะ จะโอเคเลย โอ้โห แล้วได้เยอะเลย บูมาได้มาสามตัว บ้าปะเนี่ย ไม่เอาแล้ว
แย่เลย แบบนี้มันแย่เลย
ซื้อไวริสครับอาร์ซีเอ็น
แบบนี้มันแย่มันแย่มันแย่แบบนี้มันแย่เลย
เกินไป
ซื้อไวริสครับ อาร์ซีเอ็น
อาร์ ซี เอ็น เข้าเกมได้เลยครับ จัดไปครับผม เอ๊ ผมจะเอาโกคูออก เอาโกคูออกไป คือ โอ้โห บูมาได้ได้มาหลายตัวเกินน่ะ ฮะ กดรวมร่างกับตัวอื่นไป ปัง ปัก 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 กินตัวเองเข้าไป กินตัวเองสองตัวขึ้นเวลสิบเลยอ่ะ ดูดิ แล้วมันกินตัวเองเข้าไปมันจะได้อะไรอ่ะ เอา เอาจริงๆผมถามจริงๆ มันเพิ่ม เพิ่มเข้าไปจะได้อะไร มันจะได้เงินเพิ่มเหรอ ผมจะใช้บูมานะครับ เออฮะ ประมาณนี้ เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวลองไปเข้า story mode ดูดีกว่านะ แต่ว่าคือถ้าผมสุ่มเอาออไมเนี่ยจะดีไหม สมมติว่าผมสุ่มเอาออไมตอนนี้มันจะดีหรือเปล่า โอเค ผมจะลองเข้าด่านดูนะครับ อือฮึ ต้องลองต้องลองซะหน่อยนะ เพราะว่าตัวใหม่มามันก็ต้องลองใช่ไหมล่ะ ต้องจัด ค่าซื้อตัวมันเท่าไหร่อ่ะ แบบเอาเอามาวางอ่ะ มันแพงไหม เพราะผมเห็นคนวางบูมาแล้วเขาแบบเขาไม่วางอะไรเลยอ่ะ บูมาราคาสามร้อยอุ้ยถูกนะสามร้อยเองอะ ถูกมากเลย โอเคผมจะวาง เรียวโกะไว้ตัวเดียวในในช่วงแรกนะครับวางเรียวโกะไว้ตัวเดียวคือจบ จากนั้นเราก็จะเก็บเงินซื้อบูมา เดี๋ยวลองดูว่าวิธีนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะ <laughs> มา โอ้จัดไปครับ สุดยอดเลยนะ ผมแบบไม่ไม่เคยมีบูมาผมเห็นคนอื่นเขามีกันน่ะผมก็อยากมีนะเห็นคนอื่นเขามีกันนานแล้ว นี่ได้ตัวละกี่บาทเนี่ย สี่สิบโอเค ถ้าจะวางบูมาก็วางแถวนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยวางแถวนี้ได้หมดเลย วางตรงนี้แล้วกัน โอ้นี่ไงได้เงินห้าสิบบาท ได้ห้าสิบบาทนี่คือคือยังไงอ่ะได้ห้าสิบบาท อ๋อห้าสิบบาทต่อหนึ่งเวฟใช่ปะ หนึ่งเวฟจะจะได้เงินห้าสิบบาทแล้วเราเราอัพเราอัพเกรดหรือว่าเราจะ หรือว่าเราจะซื้อเพิ่มดี เฮ้ยไหวเปล่าน่ะ เฮ้ยได้ร้อยสี่ต่อเวฟหนึ่งว่ะ เฮ้ยก็โอเคนะแบบเนี้ย ดูดิมันได้ตังค์เพิ่มอ่ะ เออโหแจ๋ว <laughs> อุ้ย อุ้ยผมว่าไม่ไหวแล้วนะเนี่ยสู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยสู้ได้ คือไอ้ตัวเนี้ยผมได้มาใน รอบก่อนมันโกงอยู่แล้วไง คือโกงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยโกงจัด สบาย ต้องอัปเกรดหน่อยนะผมว่านะ เฮ้ย แทงเลือดไหลอ่ะโอ้ย ชิมหายแล้วว่ะ ปล่อยหลุดแล้วว่ะ เอ้ยปล่อยหลุดเฉยเลย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยควรควรเอามาตั้งข้างหน้านะ แป๊บหนึ่งผมขายขายก่อนขาย เฮ้ยคือจริงๆเราอัปเกรดน่าจะน่าจะดีกว่าหรือเปล่า อัปเกรดเอาน่าจะดีกว่านะ อืมโอเค ผมแบบผมไม่ได้อัปเกรดด้วยแหละมันก็เลยแบบไม่โหด ปึ๊บ ปึ๊บฟันปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บชิปหาย ชิปหายเลยแบบนี้ชิปหายเลย ตั้งไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวหาเงินเจ็ดร้อยอัปเกรดแล้วกันนะ เออคือถ้าเราเกิดถ้าเกิดว่าเรามีเงินแบบนี้มันก็โอเค มันก็ง่ายครับผมว่ามันง่ายต่อการเล่นนะครับ เออถ้ามีแบบตีกระจายแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วอ่ะ เออถ้าเกิดว่ามีตีกระจายแบบนี้โอเคแล้วครับผมว่านะมันน่าจะสบายแล้วผมก็จะสร้างบูมาเพิ่ม เอ เอ เงินครับเงินเงินเพื่อเงินที่มากมาย ของเรานะ ตอนนี้เพิ่งถึงเวฟที่ห้า next wave ก็จะ อืมคูณเงินขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้เงิน คือมันไหวอ่ะมันไหวอยู่ ผมสร้างเยอะๆแบบนี้หรือว่าอัปเกรดดีวะ เออถ้าสร้างเยอะๆแบบนี้กับอัปเกรดอันไหนคุ้มกว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค อุ้ย เฮ้ยได้โหไหวสบายเลยเนี่ยลองอัปเกรดดูดิ เว็บเคลียร์ โอ้โห เงิน เดี๋ยวอัพเป็น โทกะแล้วกัน คือโทกะเลยนะฮะ โทกะน่าจะโหดครับ อัพโทกะแบบเต็มที่ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าสองตัวนี้มันสุดจริงๆครับ เออเอาซิ next wave โอ้บวกเงินบวกเงินแบบโอ้โหแจ๋ว แบบนี้แหละที่ผมต้องการนะผมว่า คือถ้าเงินเยอะมันก็ มันก็อัพอะไรได้เยอะ เออ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันมันขั้นสูงที่สุดหรือยัง ผมจะกดยังไงวะเนี่ย ต้องกดตรงตัวละครหรือว่าตรงตรงไหน อ๋อตรงตรงหัวมัน พันห้าสูงสุด ตอนนี้เอาจริงๆน่าจะไม่มีใครผ่านไปได้ครับ คิดว่า งั้นเรามาอัพ อืมอัพอันไหนดีอะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เออ อันนี้พันห้า อัพพันห้าไปเลย โอ้โห โอ้เงินโอ้โหสุดยอด จำไหมครับหกร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะ โคตรเยอะครับ <laughs> รวยมาก ถึงเวฟที่เก้าแล้ว next wave นี่มันสามพันเหรอต้องต้องอัพสามพันเหรอ คือตอนนี้ผมได้หกร้อยเก้าสิบแปดต่อต่อหนึ่ง wave นะครับ หกร้อยเก้าสิบแปดบาทต่อหนึ่ง wave โอเคมันมันเอาจริงๆมันก็โอเคนะ โอกะสองพันสามร้อย อัพอัพตัวอื่นดีกว่าวะอัพตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้ถูก มันจะมี มันจะมีจาก ร้อยไปเป็นสองร้อยเก้าสิบสามแล้วก็หกร้อยเก้าสิบแปด อ่าฮะประมาณเนี้ย หกร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็เป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งพันห้า เป็นพันห้าเลยเหรอ โหนี่เพิ่มเพิ่มเงินพันห้าต่อหนึ่งเวฟอะเพิ่มเยอะไปเปล่า เพิ่มเยอะจริงครับ อ่า <laughs> โอ้โหเวฟหนึ่งเวฟหนึ่งเพิ่มเงินพันห้าครับ เฮ้ยเกินไปมากเลยว่ะ โอ้อย่างนี้เรามีเงินไปอัพพวกนี้เยอะเลยนะ มีมีคือมีเงินไปอัพเยอะเลยอ่ะ มันเป็นเงินปันผลนะครับยิ่งเรา เล่นแบบหลาย wave ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เล่นแบบ infinity มันจะดีกว่าถ้าเล่นเป็นแบบด่านแบบเนี้ยมันก็มันก็โอเคแต่ว่ามันคือยังไงอะ มันก็ไม่สุดใช่ไหม แต่ว่ามันจะอัพสุดได้ทีหลังนะครับเออมันจะอัพสุดได้ เนี่ย นี่แบบผมอัพแบบเป็นแบบ โจมตีแบบปึ๊กปักปึ๊กปักเลยนะปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก เอ่อ ศูนย์จุดห้า วิต่อการหนึ่งโจมตีอ่ะ โหดเกินบูมา ทำให้เรารวยขนาดนี้ ไม่มีตัวไหนที่เราอัปเกรดไม่เต็มครับ โอ้โห โอ้โหเต็มสูบผมว่าแค่สี่ตัวนี้ก็ผ่านได้แล้วมั้งเนี่ย เออไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องอัพอะไรละผมว่าน่าจะน่าจะชิวๆแล้วครับ คิดว่านะ ผ่านแล้วแหละ อืม ผ่านแล้ว สบาย เอเลี่ยน โซเดอร์ หารเอเลี่ยน โอเคก็โอ้โหก็ดีนะ ตอนนี้ผมมีบูมาแล้วก็สบายขึ้น กองทัพผมก็จะไม่แพ้ใครแล้วครับ ดูดิ เปลี่ยนเว็บครั้งหนึ่งได้เงินมาเท่าไหร่ สองพัน กว่า โอ้โห ห้าพันเก้า เฮ้ยเกิน ได้เงินมาห้าพันเก้า เอ้ยเครื่องผลิตเงินครับผลิตเงินอย่างเยอะ ถ้าเคลียร์เวฟนี้ได้เนี่ยผมผมว่าน่าจะได้ประมาณอืมเจ็ดพันเจ็ดแปดพันมั้ง เงินปันผลดีมาก เออลองทักดินมาดูฮาเดสโอเค next wave โอ้โห ห้าพันเงินปันผลครับห้าพัน อัพได้สบายเลยนะเนี่ยห้าพันเนี่ย ตัวหนึ่งก็อัพเต็มเลยอ่ะ ปึ้ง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 ผ่านไม่ได้ครับ powerful เดินมาตายอย่างเดียว อู้โหดจัด โหดจัด <laughs> โอเค เออมันเจ๋งอย่างนี้นะ มันเจ๋งอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ ชิวๆกันไป อู้หู แจ่มเลยอ่ะ ไปสุ่มเอาออไม้ดีมั้ยวะเนี่ย ในตู้มันมีออไม้อยู่แต่ผมผมว่ามันน่าจะเสียเยอะถ้าจะสุ่มออไม้จริงๆนะ <laughs> มันจะเสียเยอะไปหน่อย คือถ้าไม่โชคดีได้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไม่ได้ละ ไปฝืนสุ่มมันต่อ ไอ้บอสไม่ออกมาสักทีวะบอส ไม่เห็นบอสออกมาสักทีอะ โอ้โหอัพแม็ก รู้สึกว่าได้ตัวละครมาเยอะมากเลยแล้วก็เป็นขั้นที่ฟูลด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้อัพนี่หว่าไอ้เนี่ย เรียวเรียวโกะ ไม่ได้อัพเลยนะครับโอ้ยเลือดสองพัน เฮ้ย โอ้สบายครับพอเข้าสู่ พอเข้าสู่กลางวงเนี่ยเป็นเป็นการปั่นแบบเหมือนบดเนื้อเหมือนเครื่องบดเนื้อไอ้พวกเนี้ย เออไอ้พวกนี้มันดูเหมือนเครื่องบดเนื้อนะพอเดินเข้ามาปั่นปะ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 เละเนื้อเละ ละเอียดเลยแหละ <laughs> นี่ก็คือประสิทธิภาพของบูมาใช่ไหม อืมก็โหดมากครับ ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะโหดแบบโหดจัดเลย ผมว่าถ้าเกิดว่าเรามี มีเงินเท่าไหร่ก็อัปเกรดบูมาให้มันเต็มไปเลยนะ คือยิ่งอัพมันก็ยิ่งเพิ่มเงินใช่ไหม อืมดีดี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าใช้มากๆนะ ถ้ามีถ้ามีเนี่ยมันก็สบายอ่ะถ้าไม่มีก็เหมือนว่าจะเป็นภาระเพื่อนด้วย นะถ้ามีก็สบายครับ โอ้โหโหดจัด โอเคตอนนี้ได้บูมามาแล้วก็สบายใจละ <laughs> เดี๋ยวไปเล่น จี ที เอ ก่อน โอ้ แม่งเจ๋วเลยว่ะ